ผู้ปฏิบัติธรรม เมื่อทำจนถึงธรรม ธรรมถึงใจใจถึงธรรมแล้วนั่นน่ะ เมื่อทุกอย่าง รวมลงที่ใจเป็นใจอันเดียว ใจที่อยู่เหนือสมมุติเหนือมายา พ้นจาก อวิชชาตัณหาอุปทาน ใจที่แจ่มแจ้ง ชัดเจนทุกสิ่งทุกอย่างหมดแล้ว ศีลสมาธิปัญญา รวมลงที่ใจ ธรรมชาติของใจแท้นั้นจะเพิกถอน สมมุติมายาอวิชชา ตัณหาอุปทานความปรุงแต่งสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาหญิงชายพระเถรเณรชีพุทธคริสต์อิสลามเต๋าไตรรัตน์ ดีชั่วสุขทุกข์บุญบาปผิดหวังสมหวังพอใจไม่พอใจผิดถูกบุญบาปนรกสวรรค์นิพพาน ทุกสิ่งทุกอย่าง ถูกเพิกถอนหมดเลย แล้วธรรมชาติของใจแท้นี่คือใจที่ไม่ใจที่ไม่ใช่ใจดีกว่าเรียกว่าใจแต่แท้ที่จริงไม่มีชื่อไม่มีความหมายอะไร มันไม่มีอะไรปรากฏเลย มันที่เรียกว่าที่เรียกว่าสุญญตาหรือเรียกว่าใจก็เดียวกันหรือนิพพานธาตุธรรมธาตุ วิญญาณธาตุอันนี้ก็อันเดียวกัน ไม่ชัดเจนแล้วไม่ไม่มีอะไรต้องไปสงสัยอีกต่อไป เพราะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันมันก็เลยเป็นเรื่องของมายาของสมมุติมันก็แสดงตัวของมันไป ตามเหตุตามปัจจัยเมื่อยังอาศัยธาตุขันธ์อยู่ ก็ไม่ไปสอดแทรกแทรกแซงในสิ่งใด เพราะว่าใจนี่มันแจ่มแจ้งชัดเจนหมดแล้ว รู้กลเกมของอวิชชาตัณหาอุปทานหมดแล้ว ใจหมดงาน ก็ ก็อยู่ไป ทำหน้าที่ไปตามเหตุตามปัจจัย ก็ใช้สมมุติ ได้ประโยชน์กับสมมุติให้ประโยชน์กับสมมุติ เหนือสมมุติ ใช้ขันธ์ห้าได้ประโยชน์กับขันธ์ห้าให้ประโยชน์กับขันธ์ห้า อิสระจากขันธ์ห้า หลังจากที่เป็นทาสของ ขันธ์ห้ามานานถูกขันธ์ห้าใช้งานถูกอวิชชาใช้งาน ต่อไปก็เอาขันธ์ห้ามาใช้งานเอาวิชาวิชาทั้งหลายมันย่อยสลายให้หมด ได้สลายทุกกระบวนการทุก รูปแบบทุกวิธีการ <laughs> ก็เอามาใช้ในการถ่ายทอด สู่ สมมุติโลก ตามรูปแบบต่างๆตามบุญวาสนาบารมีแต่ละชั้นแต่ละภูมิ <coughs> ที่พอจะรับได้ เพราะผู้ที่อยู่เหนือสมมุติแล้วเนี่ยมัน โลกวิทูก็คือรู้แจ้งโลก แจ้งโลกก็คือแจ้งอารมณ์แจ้งความคิดแจ้งในรูปนาม แจ้งใน ขันธ์ห้านั่นเอง <coughs> เพราะนั้น จึงอยู่เหนือโลกเหนือสมมติพ้นจากมายาอวิชชาตัณหาอุปาทานโดยสิ้นเชิง เรียกว่า นั่งนอนยืนเดินกินดื่มทำพูดคิดไปมาก็ดีอยู่ก็ดีก็คือไม่มีใครเป็นอะไรแล้ว ไม่มีใครได้อะไรเสียอะไรไม่มีใครผิดใครถูกไม่มีใครเสื่อมไม่มีใครเจริญ ไม่มีใครไปนรกสวรรค์นิพพานที่ไหนหรอก ไม่มีใครไปเป็นอะไรที่ไหน มันไม่มีใครเป็นอะไรมาตั้งแต่ก่อนเริ่มแล้ว มันไม่มีเราของเราตัวเรามาตั้งแต่ก่อนเริ่ม ที่มันมีมันเป็นก็เพราะอวิชชาตัณหาอุปาทานทั้งสิ้น เมื่อสติสมาธิปัญญาจนรวมลงมาจนปัญญาเป็นปัญญาชนิดตัดปัญญาวิมุตติปัญญาญาณอย่างรู้เกิด รู้แจ้งแทงตลอดแล้วมันก็เพิกถอนทั้ง ธรรมชาติเดิมแท้คือธรรมชาติใจแท้ๆเรียกกันตามภาษาสมมุติ มันก็ บริบูรณ์สมบูรณ์อมตะนิรันดร์กาลว่างโดยไม่มีประมาณอยู่แล้วถ้าจะพูดภาษาสมมุติแต่แท้ที่จริงแล้วมันพูดไม่ได้ จะว่าว่างไม่ว่าง อะไรก็แล้วแต่มันก็คือยังพูดอยู่ มันก็ยังเป็น <laughs> มันจะเป็นอวิชชาอยู่ <laughs> นั่นแหละถึงว่าตรัสรู้ธรรมคือไม่มีอะไรให้ระลึกถึง <coughs> พูดถึงได้ก็ไม่พูดแล้วพูดไม่ได้จริงๆผู้รู้ไม่พูดผู้พูดไม่รู้ ผู้ใด แจ่มแจ้งในอมตะธาตุอมตะธรรม ย่อมรู้แจ้งเป็นปัจจตัง <coughs> เจริญพรเจริญธรรมบุญรักษา หลวงพ่อไร้เราพุทธบาทวัดป่าเชตวัน อารมณ์ธรรมชั่วขณะอย่าไปคิดอะไรมาก ทุกอย่างคืออารมณ์ธรรมอาตมาไม่ได้มีอะไรเป็นอะไรไม่ได้อะไรเสียอะไรไม่ไม่ไม่ได้ถึงอะไร ไม่มีใครเป็นอะไรหรอก มีแต่ว่าเออ มีอะไรก็เล่าสู่กันฟังไปฟังกันเล่นๆผ่อนคลายไปทุกอย่างคือรีแลกซ์ผ่อนคลายนะญาติธรรมนะ แบบไม่มีเรา ทุกอย่างรู้พร้อมตื่นพร้อมตื่นออกจากการตั้งสมจมแช่ เอวังก็มีด้วยประการรัชนีแล สเพสัตตาสดาหุนตุ อเวลา สุขชีวิโน ว่าปวงสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น จงเป็นผู้ไม่มีเวรซึ่งกันและกันจงดำรงชีพอยู่เป็นสุขทุกเมื่อเถิดกตังปุญญังพลังไมหังสเปภาคีภวันตุเต จงมีส่วนแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้า ได้บำเพ็ญด้วยกายวาจาใจด้วยแล้วนั้นเถิด ขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย ตลอดจนพระปัจเจกพุทธเจ้าพระมหาโพธิสัตว์พระโพธิสัตว์มหาเทพมหาพรหมมหาเทวีพ่ออินทาธิราชอมาราชทั้งสี่นาคุต นุชบังบทลับแลวิรกษัตริย์วิรสตรีท่านท้าวสุรัตนารีแม่เหลือพ่อประทองคำ ตลอดจน พระภูมิเจ้าที่แม่พระธรณีแม่พระคงคาพระเพิงพระพายพระพิรุณพระยายมราชในนิริยบาทท้าวจตุโรกบาลทั้งสี่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่มีประมาณจงอนุโมทนาสาธุการในการจัดทำวิดีโอธรรมะเผยแผ่ธรรม แก่ขุมรักบุษบา และครอบครัวบุตรธิดาและครอบครัวบิดามารดาพี่น้องน้องชายที่ล่วงลับไปแล้วทั้งแม่นางตะเคียนที่บ้านเจ้าที่เจ้าทาง และเทวารักษ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่รักษาครอบครัวของสุขุมรักบุษบา ตลอดจนบรรพบุรุษปู่ย่าตารายตายายแต่อดีตถึงปัจจุบัน จงมีส่วนในบุญกุศลความดีท่านทั้งหลายผู้ใดอยู่ในที่เป็นทุกข์ก็ขอให้พ้นจากทุกข์ ท่านทั้งหลายผู้ใดอยู่ในที่เป็นสุขก็ให้มีสุขยิ่งขึ้นไปจงมีส่วนแห่ง แสงที่ปริยธรรมอันบริสุทธิ์ ด้วยกันทุกรูปทุกนามทุกดวงจิตและบารมีนี้จงแผ่ไปไม่มีประมาณยังญาติธรรมสัมมาปฏิบัติและเพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตาย ผู้ใดได้สดับตรับฟังจงบังเกิดความผาสุกร่มเย็นดวงตาเห็นธรรมด้วยกันทุกท่านเถิดเสียงทิพย์เสียงธรรมจากพุทธบาทวัดป่าเชตวันหลวงพ่อไหลเราเจริญพรเจริญธรรมบุญรักษาอจุดชจุดเชตวันเอวังก็มีด้วยประการราชนีแล